สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้ำก็ได้มาอยู่อ่าริมน้ำของริมปิงนะคะ ซึ่งน้ำจะมาดูแมคโครเขามาเอ่อเอาหญ้าออกจาก แม่น้ำนะคะ นี่ เห็นกันไหมคะ เดี๋ยวน้ำจะซูมให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นสะพาน สะพานที่จะไปตากนะ ไปตากไปกรุงเทพ อืม ไปได้หลายทางนะคะ เดี๋ยวยังไงน้ำจะลงคลิปให้ดูนะคะ มันเป็น อะไรที่สวยมากเลยในเมืองกำแพงเพชรเราเนี่ย เออนะคะ โอเค เดี๋ยวน้ำจะซูมให้ดูนะคะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ นี่ไง เป็นรถแมคโครที่เขาจะเอาหญ้าที่มันขึ้นในน้ำอ่ะออกนะ เออ น้ำก็ซูมให้ดูเนาะ มันอยู่ไกล เพราะว่าน้ำอยู่ข้างบนเนาะ ข้างบน อ่า ตรงตลิ่ง น้ำก็จะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ เงียบมากค่ะช่วงนี้ เนาะ แต่ตอนเย็นนะจะมีคนออกมาออกกำลังกายแล้วก็ จะมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นเป็น ร้านอาหารนะคะ เรือนแพนู้นเลยนะคะ กำลังตักหญ้าออกจาก แม่น้ำนะ เพื่อ ให้น้ำไหลดี <laughs> เพราะว่าหญ้ามันขึ้นรกมันปิดทางน้ำเนาะ สะพานขึ้นนะคะ โอเค น้ำก็จะมีสาระดีๆมาฝากแบบนี้นะคะ ไม่บ่อยนักนะ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ แต่เดือนหน้าอาจจะมีเวลาลงคลิปอะไรให้ดูเยอะ เพราะว่าน้ำจะได้ทำงานช่วงเย็น ช่วงเช้าน้ำก็จะว่างแล้วนะ ฝากกดติดตามและ subscribe ให้ช่องน้ำด้วยนะคะ น้ำพาแซ่บไทยแลนด์นะคะ บ๊ายบาย